ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ขออัญเชิญเอาบารมีธรรมของพระอริยสังฆเจ้าทั้งหลายทั้งปวง ขออัญเชิญเอาบารมีของพระธาตุพระธรรมทั้งหลายทั้งปวงขออัญเชิญเอาบารมีธรรม ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในขอบเขตพัทธสีมาทั้งหลายทั้งปวงขออัญเชิญเอาบารมีธรรม ของเทพยดาเจ้าทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุจักรวาลจงเคลื่อนคลาดจากลาสถิตลีลาลงมา มาสู่ถอดสู่ถอนสะท้องของเห็น ของพระเดชพระคุณพระพรหมเวทีให้ออกให้หมดให้สิ้นไปเสียในมื้อนี้วันนี้ แล้วแล้วขออัญเชิญเอาบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจงเอิบเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มาให้หมดมาให้เสียงองค์เป็นแก่เจ้าเว้าแล้วจากสุขัดจัดกันมาจะได้แผ่วม้าง จะได้ข้างพวกกลางทาง จงมาสืบชะตาว่าอายุของพระเดชพระคุณและเจ้าคุณพระพรหมเวทีขอจงให้ค้ำให้คูณให้มั่นให้ยืนให้กว้างให้ขวางให้สร้างลูกคุกถึงแก้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองเป็นคนแน่ยมทันตาอิธานิในกรบัดนี้ก็ขาดเถิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมพันเตสังโฆอตุโปสโตปนัลลโสยติสังคัสสะปตะกนังสังโฆมนุโสนามะมนุสานามะมังสังคัสสะปัทวิงนามะมังสังคัสสะนาถอดโทถอนพุทธเคลื่อนออกเคลื่อนออกทลายยาสุนายาพุทธพรทาเคลื่อนลุดลุย ออกจากธาตุทั้งสี่ปัทวิงธาตุเผยปัทวรพระธรรมเจ้าทรงบันดาลธรรมคาถานามาธนาอารวจาอปัสสังหุมิโอกาเสติตาหิตังมังคะเลหิ โอมปกปกไผ่พายผีทั้งหลายอย่าได้มาไกลผีปะไกอย่าได้มาโทผีตาโลให้หนีเมื่อนอกผีตาบอดให้ขึ้นมาบน ผีกินคนเหยื่อนำก่อนนี้เมื่อนี้วันนี้ผีบ่หัวแค่เมื่อนก่อนนี้เมื่อนี้วันนี้ผีตาเปือนตาเบี้ยวผีเขียวขึ้นนาหงผีคงกวงข้างหน้าผีกาดำกาดอนผีฟ้าหอนข้างหาวผีฟ้าขาวข้างลาดผีสวัสดนำผีเงือกผีงูผีบะหมูและปลาไก่ผีปลาใหญ่โตเท่าควายผีปลาตายทาน้ำผีปลาซ้ำถือหัวผีปลาปัวถือเก้าผีปลาเข่าสู่ท้องก่อนนี้เมื่อนี้วันนี้โอมทลัง โอมทลายสาเภอ นะโมพุทธายะธัมโมธัมมายะสังโฆสังฆายะมหาเถระธัมเยอหิสิทธิแก่พระสิทธิผล โอมแก่พยมทิเตรุมีแก่ภูมิหิงสาสตาอิทิแก่หงกายวิญญาณแก่พันธนิกร นามาพาธาแก่หูกินรีกินรอนอาวุธนิมีมือถือจิตตะกระบองขีแก่พื้นทิพย์และงาแสง อรหังอรหังแก่กังทองแดงงาแสงและกงจักแก่หูกายปัญญาโยญามักแสงสายอสังวิสุโลกุสาภูภาแก่กรณทัน ขนันพิพุทธิภัยไทยหงและไทยห้าสังวิทาภูกายภาแก่ฟังหูในภาษาให้พินาพิตังให้หักให้สั่งให้ขังให้เมาให้มัวพุทธังปัจจคามิธัมมังปัจจคามิสังฆังปัจจคามิ แก่คุณมงคลและสมพลอยแก่พระมุขพระง้อยหนทางสามแพงแก่คุณพิสแลงและยาแปดอันเขาธรรมาเทวานและยาหางจรพระคงทิฏฐิคุณเทียมพุทธสัญจร จิตปัดปอนผ่อนคลายเป็นบ้ามันนาตังคุณแก่คุณดอกจำปานาคราเสมอแบ่งแก่คุณไม่ไรบรรลุเริ่มเมาไฟลง เอากบขืนในมันเสียมเสียแทนไก่เนื้อตัวเป็นเหตุตะตุ้มขวนนางหัวพองสยองเก้านามาปตากูจะเบิกขุนเบิกบานเบิกทวารบานประตูยนเบิกทั้งคนให้ทวนถึงกัน อิติยันตังกูจะแก่ยังยันตาสัตตปิตอาวุธเอหิคาถาตนผู้นี้จงเฮียงอจงของนุ่มคมไม่ไกลเข้ามาไกลเข้ามาสัพเพยขาภมาปิจาสัตตภูติ นิสิทธิจงมาพนมือของกูจากอ่านยังองค์การว่ากุศลธรรมาอิติปิโสภควา อาอายาวาชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสัมโพธิปัจจัยสโลกุศลธรรมา นะโมพุทธายะธัมโมธัมมายะสังโฆสังฆายะปัญจพุทธานามามิหัง อปามัจจุปาติมาสังอังคุสังวิทาภุกายปาอุปัสสะเหปัสสโสโสโสสสะอาอานิเตสะสุเนมาพุทธนาวิเวอสังวิสโลกุสะภุปาอิสวะสุ สุสวายิกุศลธรรมาจิตติวิยทิอันนี้ของสมเด็จพระผู้มีพระภาคปะกาเตสูได้ยินได้ฟังนะโมพุทธายะธัมโมธัมมายะสังโฆสังฆายะกุศลที่ได้พวกผู้คนนี้ เทวาพานุรุทธะเทระเจ้าจึงไปตั้งอยู่ฝั่งแม่น้ำมโนมานันทีมหานครได้เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันเจ็ดยามและจึงเสด็จลงมาเอาพระคาถาพรหมกาลีเอาพระเวทพระมนต์มาไว้แก่คนทั้งหลาย ให้เสกน้ำมนต์หดวัวหดควายหดสร้างหดมาหดคนเป็นบ้าอยู่ในกำเมืองหดคนพร้อมสังลาหดคนขี้โศกขี้เศร้า ขี้รับขี้เงารับเงานอนหดคนพัสเลจรถือกอนถือกาหดพักหดแพงหดแดงหดเต้าหดเข่าในหน้าสารพัดเคราะห์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดโพยสารพัดภัยสารพัด ว่าเสนียดจันไรก็ให้หนีมื้อนี้วันนี้พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมหุตุหุตุสหายา ดูลากุลาภาทิตมึงเจ้าอยู่เบื้องสวาบุรพานันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันดำแดงขาวเหลืองงามบ่มีหูเศร้า เมืองเจ้าจงปีคุณทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจะให้บัดนี้ตะวันเถิดดูลากุลาพลังคณา ดูลากุลาพาจันทร์เมืองเจ้าอยู่เบื้องสวา อาคเนนันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันงดงามบ่มีหูเศร้า เมืองเจ้าจงปีแมวทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจะให้บัดนี้ตะวันเถิดดูลากุลาพระอังคาร เมืองเจ้าอยู่เบื้องสวา อาทักษิณนันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันดำแดงขาวเหลืองงามบ่มีหูเศร้า เมืองเจ้าจงปีราชสีทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจะให้บัดนี้ตะวันเถิดดูลากุลาพระ ดูลากุลาพระพุทธเมืองเจ้าอยู่เบื้องสวาหอรดีนันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันดำแดงขาวเหลืองงามบ่มีหูเศร้า เมืองเจ้าจงปีเสือทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจะให้บัดนี้ตะวันเถิดดูลากุลาพระพหัส เมืองเจ้าอยู่เบื้องสวาพัชิมานันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันดำแดงขาวเหลืองเหลื่อมแต่สิวงามบ่มีหูเศร้า เมืองเจ้าจงปีนาคทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจะไข่บัดนี้ตะวันเถิดดุลากุลาพระสุขเมืองเจ้าอยู่เบื้องสว่าง พายัพนันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันดำแดงขาวเหลืองงามบ่มีหูเศร้า เมืองเจ้าจงปีหนูทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจะไข่บัดนี้ตะวันเถิดดุลากุลาพระเสา เมืองเจ้าอยู่เบื้องสวาอุดรนันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันดำแดงขาวเหลืองงามบ่มีหูเศร้า เมืองเจ้าจงปีสังทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจะไข่บัดนี้ตะวันเถิดดุลากุลาพระลาหู ลาหูดำก็ดีลาหูแดงก็ดีลาหูขาวก็ดีลาหูเหลืองก็ดี ลาหูจตุรงค์ทั้งสี่ก็ดีลาหูจตุรงค์ทั้งเก้าก็ดีลาหูน้ำเนาแก่งกาตมก็ดี ลาหูเทปัวก็ดีลาหูสุริยคาคุคตันดวงเจ้าก็ดีเจ้าทั้งหลายอันอยู่เบื้องสวาอีสานนันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วย เครื่องอันดำแดงขาวเหลืองงามบ่มีหูเศร้า มึงเจ้าจงขี่งัวทองเข้ามาเอาเครื่องบูชาอันตูจะให้บัดนี้ทวันเทินดูลาปุราพลังคณามึงเจ้าอยู่เบื้องสวา อากาศข้างหาวจงเสด็จที่อาลงมาเอาเครื่องบูชาอันตูจะให้บัดนี้ทวันเทินเจ้าทั้งหลาย อันได้มาเสวยยังเครื่องกินยาบูชาทั้งหลายพวกนี้แล้วจงนำเอาของกินของพระเดชพระคุณท่านเจ้าว่าพระพรหมเวที เอาไปไว้เสียในอามาลโกยาทีเพิงสิทธิปยามาเท่าเก่าปีคอยมาหาเนอองค์พุทโธนามสวาหายา นาปุสิพัดคอเบื้องซ้ายโมกุสิพัดคอเบื้องขวาพุทโธพุทธังกำจัดออกไปธัมโมธัมมัสกำจัดออกไปสังโฆสังฆัสกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้เสนามณฑลออกไปให้พ้นวินาศสันติขออันเล็กอันน้อยกูจักสะดอเสียในมื้อนี้วันนี้ขออันใหญ่อันหลวงกูจักสะดอเสียในมื้อนี้วันนี้ขออันรักไข่และรักตายกูจักสะดอเสียในมื้อนี้วันนี้อมทลังอมทลายสาธุ โอกาสาโอกาสาปัจจุลาสังการาสาอานาคาปุนาสัพพะโมตุแทงวิแก้วแต่ละพิกร เป็นคำสอนของพุทธองค์ทรงไว้ตั้งแต่ก่อนสั่งสอนโลกโลกียังยอมบริสุทธิ์ยังยอมบริเสียงยังยอมบริเกียงในของคุณก่อนมาตั้งแต่ก่อนกับตั้งเทพญาธรและคุณนาก็เลยลาเกินที่บริสุทธิ์ กับทั้งเทพบุตรกับทั้งเทพดากับทั้งพญาอินทร์กับทั้งพญาพรหมกับทั้งพญายมราชกับทั้งพญาเวทกับทั้งพระปัจเจกกับทั้งพระกระจาย มาคนลายแลนำคำมณีสวาน้ำทิพย์น้ำสิบมณีสวาน้ำแก้วและเจ็ดแก้วและเข้ามาหา คงค่าแม่น้ำนี้เลิศล้ำก็แม่น้ำทั้งหลายผู้จักบททั้งคำเป็นและคำตายผู้กองบทใดองค์สัพพะโทเท่าไว้ผู้คนคน